ลำแพนโพคังค่ะ อายุ 46 ทำงานโรงงานค่ะ ตอนนี้เป็นโรคประจำตัวไมเกรนอยู่ค่ะ มีอาการแบบ ปวดหัวแล้วก็เวียนศีรษะ พอทำงานเราทำงานโรงงานใช่ไหมคะ มันก็จะปวดหัว บางทีเราก้มมันก็จะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ซื้อยามากิน ก่อนจะไปโรงพยาบาลนะซื้อยามากินเรื่อยเลยค่ะ กินแบบมันก็หายพักนึงแล้วมันก็เป็นอีก ก็หายพักนึงก็เป็น พอมันเป็นหนักเราก็ไปโรงพยาบาล พอนั้นมันไปโรงพยาบาลมา หมอก็ให้ยามากินอย่างเดียว มันก็แค่ทุเลา แล้วพอนี่มันก็เป็นแบบอาเจียน แบบมันไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียว มันก็จะเป็น2ครั้ง3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นหนักเราปวดหัวแล้วก็ แบบอยู่ไม่ได้เลย บางทีบ้านหมุนเลยอะไมเกรนอะอ๋อเพื่อนบ้านแนะนำค่ะ แม่เขาเป็นเบาหวาน ก็ขนาดเพื่อนบ้านแม่เขาเป็นเบาหวานเขายังกิน เขายังรักษาหายอะ แล้วของพี่มันก็แค่มันเป็นโรคไมเกรนใช่ไหมคะ เวียนหัว ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบ พอเป็นหนักๆอ่ะเวียนหัวแบบหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมเลยอ่ะ พอ บางทีไปทำงานอ่ะแทบไม่ไหวเลยอ่ะ เราก็เลยกล้าตัดสินใจที่จะกิน หลังจากที่ไปกินโพชงไปแล้วอาการพี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ค่อยปวดหัวแล้ว พอเรากินได้สักระยะหนึ่งอาการไมเกรนมันก็ดีขึ้นค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็กินง่ายค่ะ เด็กก็กินได้